ถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททิปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ โตโต้ พานาโซนิก โฟร์โมส พีเจน โซเคนดีวีดี AAS สวัสดี เสนอ เกมพันหน้า
อ้าว
พบเลยครับคุณลุงคุณนุ้ย
เฮ้ยคุณลงนี่
มีเด็ก
เมื่อกี้คุณไทยอ่ะเขาเอาของโชว์โห
เอาของมาโชว์ไม่ธรรมดาเลยนะ
ดีมากนะผมจะบอกให้นะจักรยานนะ
จากประเทศจีนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่จากเมืองจีนเนี่ยเด้งเด้งเด้งดึงดึงเนี่ยเก่งด้วยเก่งด้วย
กายกรรม เขามีความสามารถอยู่แล้วพวกนี้เขาเก่ง
ครับครับ
ฝึกแต่เด็กเนี่ยเขาฝึกแต่เด็กนะน้องๆอยู่ทางบ้านไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ
นี่ไปเล่นนะไม่ได้นะอันตรายนะ
เอาจักรยานที่บ้านมาถอดล้อ
ครับ
มันเล่นแบบพี่เขาไม่ได้
เอาที่บริษัทเราบ้างดีกว่า
ครับ
มีแต่ความสุขน้องๆเขียนจดหมายเขียนอีเมลอะไรส่งมากันเยอะแยะเลย
คุณที่มีความสามารถตอนนี้ติดต่อมาทางรายการของเรามากมาย
เยอะมาก
ครับเขาอยากมาโชว์กันอยากมาโชว์กัน
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับคุณนุ้ยครับ
โดยเฉพาะรายนี้ครับ
อีเมลเรา
จริงๆใน beatbox เนี่ยของเราเนี่ยมากันหลายคนแล้วนะ
ครับ
บีทบ็อกนี่มันหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเหมือนเขาแบบใช้เครื่องดนตรีประกอบอะไรอย่างนี้
แต่ใช้ปาก
มีไมโครโฟนอันเดียวนะปั๊บแล้วก็ใช้ทั้งหมดอยู่ในร่างกายเขาเขาจะแบบใช้ลิ้นทำนี่แบบเสียงออกจากไหนเราว่าไป
ตรงกระพุ้งแก้มมั่งตรงกระบังลมอะไรมั่งแล้วแต่
ผมก็พยายามหาแล้วนะเอ๊ะมันเอาเสียงออกมาหลายๆเสียงพร้อมกันในเวลาเดียวกันมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังหาไม่ได้เนอะ
ให้มัน พวกเล่นบีทบ็อกซ์ส่วนใหญ่ไม้เหม็นทุกคน
คุณก็ไปเน้นเรื่องพวกนี้
นี่น้องเขาส่งมาเขาบอกว่าผมโชว์ความสามารถในการทำเสียง
ครับ
beatbox ได้แล้วก็ทำเสียงดนตรีชนิดต่างๆที่ออกจากปากได้
ครับ
แล้วก็ไปโชว์มาหลายงานแล้วครับที่น่าทึ่งตรงนี้ผมเลยคัดเอามาเนี่ย
ทำไมฮะน่าทึ่งไงฮะ
ไปโชว์มาหลายงานมาก
งานเช่นงานอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นงานมหา ลัย
อ๋องานแบบว่ารับน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
งานสัมมนงสัมมนา
โอ้อันนี้วิชาการก็ไปได้เหรอ
งานมนุษย์ทรงมนุษยศาสตร์ งานตรงงานแต่งงานบงงานบวช
เดี๋ยว งานบวชยังไปเลย
ไปก็บอกแล้วไปทุกงาน
โชว์บีทบ็อกงานบวช
เดี๋ยวก่อนเขา ไอ้บีทบ็อกงานบวชนี่เขายังไง
มันจะ
ก็นี่ไง
เขาแหล่กันไหมเนี่ย
เขาใช้ปากทำเนี่ย
เฮ้ย
บอกผมเข้าใจแต่คนธรรมดาเขาพอนาคเอ้ยอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เขาคงมีกรรมวิธีของเขา
เหรอ
แล้วก็งานทรงงานศพ
เดี๋ยว ไป
เดี๋ยว
งานศพเอา beatbox ไปเล่น
งานศพ
งานศพนี่มันเอาบีทบ็อกไปอีกเหรอ
ก็เจ้าภาพอ่ะไม่รู้อ่ะเจ้าภาพเขาหาไปน้องมันก็ต้องไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
ล่าสุดนี่สุดท้ายเลยเป็นที่น่าประทับใจมาก
ฮะ ครับ
งานแห่บกหลวงพ่อพุทธโสธรเอา beatbox ไปเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวงานหลวงพ่อโสธร
มัน
งานแห่บกงานนะ
เขางานเขาใหญ่ ก็แห่ทางบกไงก็มีแห่ทางบกกับแห่ทางน้ำใช่
แห่ทางบกแห่ทางน้ำหมองานแห่บกหลวงพ่อ
แล้วน้องคนนี้ไปช่วย
ไปช่วยงานหลวงพ่อโสธร
ไปมาแล้วนี่ก็หลายงานนะ10 กว่างานคิดดู
เอา beatbox ไปปะ อย่างนี้นะ
นี่ไงนี่ไงเขากำลังแห่กันเนี่ย
เหรอ
จะเข้ากับงานเขาเลยเนี่ย
มันทำมาแล้วอะ
เดี๋ยว
นี่เขาทำมาแล้ว
ถ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องงานอะไรงานอะไรก็ตลกหน่อยคอย
สมมุติว่าเป็นงานศพ
งานอะไร สมมติอะมาศพอยู่นี้ปั๊บ beatbox มาผ่าน
บีทบ็อกมา
ถ้า
เฮ้ยนี่มันทำได้ทุกอย่างเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเหรอเฮ้ยแล้วไงเจ้าพงเจ้าภาพเขาดีใจไหมยังไง
ผมไม่เท่าไหร่น้องที่เขียนมานี่สุดยอดจริงๆ10 กว่างานนะที่เห็น
ไม่เดี๋ยวผมจะถามเขาหน่อยเนี่ย
มันเป็นงานศพไม่จริงหรอมั้ง
งานเขาจ้างงานเขาจ้างไปหรือเปล่า
มันใช่เปล่า
เดี๋ยวถามเขาดูว่าเขาไปเล่นจริงหรือเปล่า
เรียกมาเลยดีกว่า
ไปพบกับน้องเขาเลยครับผู้ที่มีความสามารถทางด้านบีทบ็อกครับคุณสุเมธ
ครับ ครับ
ตุลาพันธุ์หรือน้องกิ๊กครับ
เชิญครับ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยนี่
เจอกิ๊กด้วย
เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณไปโชว์มาหลายงานเลยเหรอ
มี
ครับ
งานมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เขาจ้างไปหรือไง
ก็ไปขอกระโชว์ครับ เพื่ออยากเผยแพร่ beatbox ครับเพราะจังหวัดผมไม่มีคนทำครับ
คุณคนจังหวัดอะไร
ฉะเชิงเทราครับ
อ๋อเหรอคนฉะเชิงเทราอำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
ตำบลอะไร
บางพระครับ
หมู่บ้าน
บ้านเลขที่8/2 หมู่ 9 ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา24000
พอใจไหม พอใจไหม
จะได้ไม่ต้องถามเยอะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้ จำได้24000
นั่นแหละบ้านเขา
ผมถามนิดนึงงานบวชนี่เขาใช้แหล่ไม่ใช่เหรอคุณ
ถ้าอย่างนี้ก็ทำได้ครับ
เฮ้ยเหรอไหนนี่คุณ beatbox งานบวชคุณยังไงเนี่ย beatbox งานบวช ไม่มีกองชุดเลยน้อยเอากองชุดมันออกมาเอากองชุด
บอกไม่มีอะไรปากล้วนๆจากเสียงล้วน
เมื่อกี้ ช้า
ช้าๆอย่ารีบอย่ารีบ
ๆให้เขาดู
ให้พี่เขาดูใกล้ๆให้พี่เขาดูใกล้ๆพี่เขาดูใกล้
ไม่แต่ไม่ได้อมอะไรจริงๆหรอ
เฮ้ยแพนเค้กอยากเห็น
ถอยมาหน่อย
ให้เลือกระหว่างแพนเค้กกับพี่ท็อป
ไม่ทันเลือกแล้ว
พี่อยากจะบอกกับท็อปว่าไม่มีใครจริงใจกับท็อปเท่ากับไอ้อู
ข้างหลังไอ้อู๋ก็ปวดปวดเปี้ยปวดเปี้ยเหมือนกันนะ
นี่ชัดเลยตรงนี้
เฮ้ยคุณไม่กลัวคนนี้เหรอตั๊กบริบูรณ์เนี่ยเขาเก่งทางด้านเต้นมากเคยดูไหมลองตะแลบแป๊บ
เฮ้ยจริงป่ะ
เมื่อตอนเขาอายุ 11
เต้นเลยเหรอ
เต้นลองตะแลบแป๊บตอนนั้น
ขาพิ้วมากเลยนะ
คิดว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาต้องหรูเลิศอลังการต้องเป็นโดมปกรณ์ลำเขาคู่กันมาตีคู่โดมปกรณ์ลำแล้วโดมปกรณ์ลำ
สิ่งนี้
อันนี้คือทางด่วน
นี่คือทางด่วนไอ้นี่เขาอยู่นิ่งเลยเหรอ
ครับ
ไอ้นี่มันไม่ได้
อันนี้คือทางด่วนอันนี้ไม่มีตังค่าทางด่วน
สารอาหาร
เต้นเต้นให้โชว์เต้นเฮ้ยลีกทางเขาเต้นเขาหมุนหมุนระวังเดี๋ยวโดน
โอเคเอาคุณ beatbox
beatbox ไป beatbox
ตั้งเต้น
เพลงอะไรก็ได้
มัน พี่เดี๋ยวนะขอโทษแป๊บนึงไอเนี่ยทำ beatbox ไอเนี่ยมาทำกายภาพใช่ไหม
อันนี้คุณตั๊กคุณอยู่นี่คุณเข้าประจำที่ไอ้น้องมาคุยกันตรงกลางนี่
มา
ฝีมือใช้ได้นะฝีมือใช้ได้นะแสดงว่างานทุกงานที่ไปออกนี่ก็คือออกแนวนี้
ครับ
ถ้างานบวชก็ออกแนวเพลงไทยไป
ก็อาจจะมีคล้ายคลึงบ้างครับ
อ๋อ
เอางั้น
เดี๋ยวนะผมถามนี่อย่างงานศพเนี่ย
เจ้าภาพเขาไม่ได้จ้างขอไปเล่นเขาเอง
จริงป่ะเนี่ยขอไปเล่นเขาอย่างเงี้ยเหรอเพื่อเผยแพร่อย่างเดียวเลย
เผยแพร่ครับ
เหรอนี่อย่างงานแห่หลวงพ่ออย่างเงี้ยงานแห่หลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยคุณ
แนะนำให้งานมันไปยังไงต้องทำไง
สาขาผมได้เป็นตัวแทนไปแสดงในงานหลวงพ่อครับ สาขา
อยู่ในขบวนไหม
ครับอยู่ครับอยู่ทั้งท้ายขบวนครับปิดท้ายครับ
ปิดท้ายเหรอ
เมื่อแล้วไงแล้วชาวบ้านที่เขาดูอยู่เขารู้สึกไง
เงียบกริบเลยครับ
ไม่มีผลตอบรับว่าชื่นชอบหรืออะไรอ่ะ
เหมือนคนแบบเปิดเครื่องเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจก็มีคนมาถามข้างรถเหมือนกันว่าทำจริง ๆ หรือเปล่าหลอกหรือเปล่า
ไม่คิดว่าน้องมันทำไง
วันนี้จะมาโชว์ในรายการ
ครับขอชวนในรายการครับ
ไม่เอาอะไรเหมือนกัน
เอาครับ
สิ่งที่ของที่คุณอยากได้ เราไม่จ่ายเป็นเงินนะให้เป็นของนะ
เอาโน้ตบุ๊กครับ
โน้ตบุ๊กเหรอเอากี่เล่ม
เล่มเดียว
ไม่ใช่สมุด
เล่มเดียวโน้ตบุ๊กได้โน้ตบุ๊กครับขอโน้ตบุ๊กมา อย่างนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคโอเคมาถ้าได้คะแนนเกินกว่า50คะแนนนะฮะแต่ถ้าคะแนนไม่ถึง50คะแนนนะ
ได้โน้ตบุ๊กเหมือนกันครับนี่ครับ
อันนี้
ไม่ได้ทั้งเล่มนะฮะ ได้เพียงแค่คู่เดียวครับ
โอ้ใจเจ็บใจดำ
ให้เขาเล่นก็ไม่ได้
พร้อมเลยไหมพร้อมเลยป่ะ
ครับพร้อม
จะโชว์ตรงนี้ให้พวกพี่ยืนอยู่ด้วยไหมหรือว่าอยากให้พวกพี่ออกไป
พี่เต้นก็ได้ครับ ถ้าวะ
พี่อะไรนะ
พี่เต้นก็ได้พี่ไม่เต้นพี่เต้นก็ได้พี่ไม่เต้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นพี่เลือกไม่เต้น อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้
คุณไม่ต้องเต้น
เต้นก็ได้ครับถ้ามันไม่มันก็ไม่เต้น
ไม่เต้นเวลาฟังเขาฟังเป็นอย่างๆไปนะเขาจะโชว์ทีละอย่างทีละอย่าง
เอาพบเลยนะครับสุเมธ Beatbox ครับ
ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับน้องสุเมธขนาดงานแห่หลวงพ่อยังเคยไปโชว์ beatbox มาแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันครับว่าเขาจะโชว์ได้มันขนาดไหน สักครู่ครับ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราแวว เครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic iPlus Evolution โซเคน DVD
เวลาฟังเขาฟังเป็นอย่างๆไปนะเขาจะโชว์ทีละอย่างทีละอย่าง
เอาพบเลยนะครับสุเมธ Beatbox ครับ
Yo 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 yo. Get up, bow, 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 get, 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 shell, e bow, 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 theo, phèo, phèo, phèo. Cum, rô, cum, rô, cum, rô, cum, rô.
ครับพักกินน้ำครับเดี๋ยวโชว์บีทหนักๆครับ
กินน้ำพักกินน้ำครับกินน้ำพักกินน้ำไว้พักกินน้ำไอ้ตรงช่วงกินน้ำนี่มีการต้องรวมในการเก็บคะแนนป่ะ
อยู่ในโชว์ไหมกินน้ำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยวนะช่วงกินน้ำนี่ไม่เกี่ยวนะ
น้ำไม่เกี่ยวกับโชว์นะ
หยุดการเพิ่มคะแนนก่อนนะ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาไม่เข้าใจ
เอ้ยพี่เขานึกว่ามีโชว์กินน้ำ
เปล่าครับ
เอาต่อไป
มนุษย์เมธหันมนุษย์ เอา
For you.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
ท่านแน่นอกปากก็ได้
นี่ครับ อะไรฮะ
ไอโชว์โอเคแต่ไอตอนตีลังกาหมุนวันนี้รวม
มึงเอาเปล่าไอ้ตอนโดนเอา อันนี้มันอยู่ในโชว์นะอยู่ในโชว์ปุ๊บแต่กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ไม่เอา
กินน้ำไม่เอากินน้ำไม่เอากินน้ำไม่อย่าไปรวมอย่าไปรวมในคะแนนกินน้ำอย่าไปรวม
ไอ้ตอนนี้ไอ้เนี่ย โอ่งอ่ะ
เอาตรงนั้นเรา
โอ้ยไอ้โอ่งเนี่ยไอ้โอ่งคืออะไรโอ่งนี่คืออะไรไอ้โอ่งไอ้โอ่งไอ้เนี่ยเอาไอ้โอ่งอย่างเดียวนี่
มันคืออะไร
มัน